สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหามลพิษ มาดูความหมายของมลพิษกันนะคะ มลพิษหมายถึงสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปจนเกิดความไม่สมดุลของทรัพยากร และมีสารพิษเจือปน ทำให้มีผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ พืชและสัตว์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม มลพิษนะคะเกิดจากสารมลพิษซึ่งเป็นสารหรือสสารที่มีความอันตราย สามารถเข้าไปสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตได้ ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตทั้งในระยะสั้นและระยะยาว สารมลพิษนะคะหมายถึงสิ่งใดๆนะคะที่ประกอบไปด้วยอินทรีย์วัตถุหรืออนินทรีย์วัตถุที่เป็นทั้งของแข็งของเหลวและก๊าซ เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ ทั้งการทิ้งขยะจากอาคารบ้านเรือน การทิ้งของเสียจากโรงงาน รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจากการขนส่งเข้ามาสู่สภาพแวดล้อมก่อให้เกิดมลพิษด้านต่างๆ สารมลพิษนะคะจำแนกออกเป็นสองชนิดนะคะ หนึ่ง พวกที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ด้วยวิธีทางชีววิทยา ได้แก่โลหะหรือสารวัตถุต่างๆ เช่น ปรอท ตะกั่ว สารหนู ดี ดี ที เป็นต้น สอง นะคะ พวกที่สามารถย่อยสลายได้ด้วยวิธีการทางชีววิทยา ได้แก่ขยะมูลฝอยบ้านเรือน ชุมชน โรงงาน เป็นต้นนะคะ สรุปได้ว่านะคะ มลพิษเนี่ยเป็นสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนี้จะส่งผลเสียต่อคน สัตว์ และพืช สิ่งที่ เอ่อ สิ่งที่มีผลก่อให้เกิดมลพิษขึ้นมา มาดูสาเหตุของมลพิษนะคะ หนึ่ง การเพิ่มของจำนวนประชากร สอง การขยายตัวทางเศรษฐกิจและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มาดูอันแรกเลยนะคะ มลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศนะคะ เป็นภาวะอากาศที่มีสารเจือปนอยู่ในปริมาณสูงกว่าปกติ และมีระยะเวลานานพอที่จะก่อให้เกิดอันตรายแก่มนุษย์ สัตว์ พืช รวมถึงทรัพย์สินต่างๆ สารเจือปนนะคะ เหล่านี้นะคะ อาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งสารเจือปนที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ มีอันตรายต่อมนุษย์มากกว่านะคะ สาเหตุของมลพิษทางอากาศ หนึ่ง โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ มีผลกระทบต่อคุณภาพของอากาศ ยานพาหนะ อย่างเช่นการจราจรติดขัดก็ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศได้ มลพิษทางน้ำ มลพิษทางน้ำนะคะ ก่อให้เกิดผลกระทบต่อคน สัตว์ และพืช ซึ่งอาจเป็นผลกระทบเล็กน้อยหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ มาดูสาเหตุของมลพิษทางน้ำนะคะ หนึ่ง ธรรมชาติ สอง การเกษตร สาม การคมนาคมทางน้ำ สี่ น้ำทิ้ง และ ห้า โรงงานอุตสาหกรรม ต่อไปนะคะ เป็นมลพิษทางขยะ ผลกระทบจากมลพิษทางขยะนะคะ เราจะสรุปได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง อากาศเสีย สอง แหล่งพาหะนำโรค สาม น้ำเสีย สี่ นะคะ ทำให้เกิดน้ำท่วม และ ห้า ทำลายทัศนียภาพ ต่อไปนะคะ สาเหตุมลพิษทางขยะ ขยะเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญของหลายๆประเทศนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกกำจัดโดยการฝังลงดิน และสลายตัวเป็นสารอินทรีย์ และสารอนินทรีย์ ขยะประเภทที่กำจัดยากนะคะ จะทำลายโดยการเผาทำให้เกิดสารประเภทเกลือ ส่วนขยะที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม เมื่อเราทิ้งลงดินนะคะ ทำให้ดินบริเวณนั้นเนี่ยเกิดโลโลหะหนักผสมอยู่มาก สำหรับประเทศไทยนะคะ ก็พบว่า ดินแถบจังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีการเสื่อมคุณภาพ เพราะว่าเนื่องจากได้นำเอาตะกั่วนะคะ จากซากแบตเตอรี่เก่ามาทำมาถมถนนนะคะ ทำให้ดินบริเวณนั้นเนี่ยเกิดเป็นพิษ และอันตรายต่อคนและพืช นอกจากนี้นะคะ ประเทศไทยนะคะ ยังประสบปัญหาขยะอุตสาหกรรม ที่นำเข้าจากต่างประเทศ ในรูปของเครื่องใช้ไฟฟ้า อะไหล่อุตสาหกรรมที่นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นมลพิษทางเสียง ระดับเสียงที่ปลอดภัยนะคะ ก็คือต้องไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล และสัมผัสได้วันละ แปด ชั่วโมง หากระดับเสียงนะคะ และก็จำนวนเวลาเกินกว่านี้เนี่ย อาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายและจิตใจของมนุษย์และอื่นๆนะคะ ดังนี้อย่างเช่น หนึ่ง ผลกระทบต่อร่างกายนะคะ อาจจะทำให้หัวใจเราเนี่ยเต้นแรง ความดันโลหิตสูง นอนไม่หลับ และยังส่งผลทำให้เกิดประสาทหูเสื่อม จนถึงพิการได้ สอง นะคะ ผลกระทบต่อจิตใจ ทำให้เกิดอาการหงุดหงิดและรำคาญ เสียสมาธิ และส่งผลถึงอารมณ์ขุ่นมัวด้วย สาม ผลกระทบต่อการสื่อสาร เสียงดังนะคะ ทำให้ประสิทธิภาพในการสื่อสารของเราเนี่ยลดลง ข้อมูลที่สื่อสารเนี่ยอาจคลาดเคลื่อนได้ไม่ชัดเจน ซึ่งเอ่อซึ่งส่งผลถึงการเกิดอุบัติเหตุได้ สี่ นะคะ ผลต่อการทำงาน การทำงานท่ามกลางเสียงดังหรือบรรยากาศที่ไม่สงบ จะทำให้ประสิทธิภาพของการงานเนี่ยลดลงและส่งผลถึงการเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกัน ห้า ผลเสีย ต่อวัตถุ เสียงที่มีระดับสูงเนี่ยนะคะ ทำให้เกิดการสั่นสะเทือน บางครั้งยังทำให้วัตถุหรือสิ่งก่อสร้างเนี่ยเกิดการสั่นไหวและเสียหายได้ มาดูสาเหตุนะคะของมลพิษทางเสียงเกิดขึ้นได้หลายทางเลยนะคะ ได้แก่นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ การคมนาคมนะคะ คือยานพาหนะที่เราใช้ในการคมนาคมหรือการขนส่งอย่างเช่น รถยนต์ รถบรรทุก สามล้อเครื่อง เครื่องบิน เป็นต้น อันนี้นะคะล้วนเป็นสาเหตุของการเกิดมลพิษทางเสียงได้ทั้งสิ้น สำนักงานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมนะคะ เขาจึงได้กำหนดค่าระดับเสียงเนี่ยในยานที่อยู่อาศัยนะคะ เวลากลางวันและกลางคืนเนี่ยจะไว้ไม่เกิน หกสิบ เดซิเบลนะคะ และก็ ห้าสิบห้า เดซิเบล ตามลำดับ สำหรับเสียงที่ประกาศโดยพนักงานจราจรนะคะ ทั่วราชอาณาจักรนะคะกำหนดว่า เสียงจากเครื่องยนต์หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่องยนต์นะคะ หรือจักรยานยนต์ในสภาพปกติเนี่ยจะต้องไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลนะคะ เมื่อวัดเครื่องวัดเสียงในระยะห่าง เจ็ดจุดห้า เมตรโดยรอบ อันที่สองนะคะ สาเหตุที่สอง โรงงานอุตสาหกรรม เขาบอกว่าเสียงจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เป็นเสียงที่เกิดจากการทำงานของเครื่องจักร อันนี้จะมีระดับเสียงตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล จะขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องจักร วัสดุที่ใช้ทำฝาหรือเพดานโรงงานนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมนะคะของโรงงานด้วย อันที่สามนะคะ สาเหตุที่สามครัวเรือน เครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เครื่องดูดฝุ่นนะคะ เครื่องตัดหญ้า เครื่องขัดพื้นวิทยุโทรทัศน์ อันนี้ล้วนเป็นแหล่งกำเนิดเสียงดังได้ทั้งสิ้นเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงจากเครื่องมือเครื่องใช้ปกติที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หากมีระดับเสียงที่ดังเกินไปนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายแล้วก็จิตใจของมนุษย์ได้ สาเหตุที่สี่นะคะ อันนี้อย่างเช่นพวกเสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เสียงทะเลาะวิวาทเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นมลมลพิษทางดินนะคะ สาเหตุของมลพิษทางดินนะคะ สามารถแยกได้ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะคะ หนึ่ง สาเหตุจากสภาพธรรมชาตินะคะ อันนี้นะคะเป็นสภาพที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของพื้นที่บริเวณนั้นๆ หรือเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ สอง สาเหตุจากการกระทำของมนุษย์อย่างเช่น การใช้สารเคมีและกัมมันตรังสี กัมมันตภาพรังสี สอง การใส่ปุ๋ย สาม น้ำชลประทาน สี่ การทิ้งขยะมูลฝอย ห้า การเพาะปลูก และ หก การถางป่า ต่อไปนะคะเป็นมลพิษทางอาหาร สาเหตุนะคะของมลพิษทางอาหารนะคะเราจะแบ่งได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง สารปรุงแต่งและถนอมอาหารอย่างเช่น สารปรุงแต่งสีแต่งรส สารเพิ่มรสชาติในอาหาร สารปรุงแต่งในลักษณะนะคะ สารปรุงแต่งกลิ่น สารกันบูด สารกันหืนนะคะ สอง สารเจือปนหรือสารปนเปื้อนในอาหาร เช่น สารที่เกิดจากกระบวนการการผลิตและการปรุงอาหาร สารพิษจากเชื้อรา และก็แบคทีเรีย มาดูแนวทางแก้ไขปัญหามลพิษนะคะ หนึ่ง เราจะต้องควบคุมเทคโนโลยีที่ใช้ในการแปรรูปอาหารให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สอง ควบคุมปริมาณการใช้สารในกระบวนการแปรรูป สาม ควบคุมปริมาณทรัพยากรการผลิตให้พอดี สี่ เมื่อมีการใช้ทรัพยากรชนิดหนึ่งแล้วส่งผลกระทบกับทรัพยากรอีกชนิดหนึ่ง ห้า ใช้มาตรการทางกฎหมาย อ่า เดี๋ยวเรามาลองช่วยกันคิดนะคะว่าปัญหามลพิษที่คนไทยกังวลมากที่สุดคืออะไร และบอกวิธีที่เราจะช่วยลดปัญหามลพิษได้อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ที่อธิบายมาทั้งหมดนะคะ ลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าปัญหามลพิษที่คนไทยกังวลมากที่สุดคืออะไรนะคะ ลองมาช่วยกันคิดกันนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็ขอฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องของปัญหามลพิษไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ